สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูกำลังกิน ฝรั่งนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้หนูมีฟันหกซี่แล้วนะคะ หนูกำลังกินฝรั่งค่ะ เปรี้ยวปากได้ไหมคะ เปรี้ยวปากได้ไหมคะ ทับทิมกำลังกินฝรั่งนะคะ อร่อยไหมคะอือ อร่อยไหมคะ กำลังกินฝรั่งอยู่นะคะ อร่อยไหมคะเด็กหญิงทับทิม อร่อยไหมคะ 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 อร่อยไหมคะ